ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ วันนี้ทำอะไร วันนี้จะโชว์ฝีมือทำอาหารอาหรับหนึ่งวัน <laughs> หลังจากที่ไม่ได้ทำมานานนะ ส่วนมากจะซื้อนะ อันนี้เราก็จะทำมัชบูสสมัก คือข้าวหมกปลาจ้ะ ไปดูวิธีการทำกันเลย ง่ายมากจ้า ค่ะ เราจะหมักปลาก่อนเนาะ จ้ะ เราหมักปลากัน ใส่เกลือจ้ะ อันนี้เป็นผงยี่หร่าจ้ะ ไม่ทันใจ <laughs> ผงกระเทียมจ้ะ ผงลูกผักชีจ้ะ อันนี้จะเป็นผงขมิ้นจ้ะ อันนี้วันนี้เราจะทำมัชบูสค่ะ มัชบูสปลา เดี๋ยวจะเอาปลาไปทอดก่อนค่ะ ขออนุญาตหมักปลาแป๊บนึงจ้า ค่ะ อันนี้ปลาเราหมักเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราพักไว้แป๊บหนึ่งจ้ะ จ้า ระหว่างที่เรารอปลาเนาะ เราก็จะมาตำขิงกับกระเทียม ให้ละเอียดละเอียดจ้ะ ค่ะ ประมาณนี้เนาะ ความละเอียด จ้าเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะทอดปลาเนาะ เราก็จะเอาโปเตโต้ลงไปทอดก่อนจ้ะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ค่ะ ประมาณนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วของโปเตโต้เนาะ เราจะทอดให้สีประมาณนี้จ้ะ ตักขึ้นจ้ะค่ะ จากนั้นเราก็ทอดปลาได้เลยเนาะ ทอดปลากันค่ะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ค่ะ ในระหว่างที่เราทอดปลาเนาะ เราก็จะมาทำข้าวกันค่ะ อันนี้เป็นน้ำมันมะกอกจ้ะ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปเนาะ อันนี้เป็นหอมจ้ะ เดี๋ยวเราจะผัดหอมจ้ะ ผัดหอมให้หอมเลยนะ จ้ะ จากนั้นเราก็จะใส่กระเทียมขิงที่เราโขลกเนาะ ลงไปผัดให้หอมจ้ะ พอหอมเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเนาะ นี่ ใส่โตเมโต้ลงไปจ้ะ จ้ะ จากนั้นก็ผงสไปซ์เนาะ ก็มีพวกใบผงยี่หร่า ผงลูกผักชี ผงขมิ้น อะไรประมาณนี้ค่ะ โอเค เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนจ้า ค่ะ จากนั้นอันนี้คือมะนาวแห้งจ้ะ มะนาวแห้งเราบุบเนาะ แล้วก็ใบกระวานจ้ะ กระวานนี่ก็จะบอกว่ากระวานพันปี <laughs> มันอยู่ในตู้เย็นเราใส่ frozen ไว้เนาะ อันนี้ก็พริก แล้วอันนี้คือ ผงปรุงรสที่เป็น spice ทั้งหลายของอาหรับนะจ๊ะ เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่ผงอันเนี้ยนะ ก้อนเดียวคืออาหารเขาอร่อยเลยนะ จริงๆ จ้ะ เราก็จะคลุกเคล้าแบบนี้เนาะ จ้ะ พอได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่กับข้าว ที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยเนาะ โอเค ค่ะ ก่อนที่เราจะใส่ในข้าวเราก็จะโรยกันนะคะ อันนี้เป็นผักชีจ้ะ ปกติเขาจะใส่บักโดนิสเนาะ เป็นพาสลีย์อะไรประมาณนี้นะ จ้ะ อันนี้คือข้าวที่เราล้างแล้วเราก็ใส่น้ำไว้เลย เราวัดระดับน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่เราก็จะเอาซอสที่เราผัดใส่ลงไปจ้ะ นี่ จากนั้นเราก็คน คนให้เข้ากัน ระหว่างนี้ตอนนี้เราชิมรสได้นะ ชิมรสเลยว่าเราชอบไหมอะไรเงี้ย หรือเค็มไปอะไรไปหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราสามารถเติมได้จ้ะ จากนั้นเราก็จะใส่โปเตโต้ลงไปเนาะ ค่ะ ประมาณนี้เนาะ ปะเราก็เอาไปหุงกันจ้า ว้าว ปลาก็สุกสีสวยงามแล้วจ้ะ ตักปลาขึ้นแล้วเราจะไปทำซอสกันเนาะ ซอสเขาเรียกซอลซ่าเนาะ สำหรับ ทานคู่กันกับมัจจบูสเนี่ยจ้ะ ไป อันนี้ก็เป็นที่เราจะทำซอลซ่าเนาะ ก็จะมี garlic มีกระเทียม มีมะเขือเทศ มี พริกแดง จะใส่พริกเขียวพริกอะไรก็ได้เนาะ แล้วแต่เราเลย แล้วก็มีหอมจ้ะ นี่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะใส่ ผักชีนิดหน่อยจ้ะ ปั่นเนาะ ค่ะ ประมาณนี้เลย จ้ะ ความละเอียดเนาะ เราก็ประมาณนี้จ้ะ ค่ะ บางท่านน่ะเขาจะเอาไปต้มด้วยนะ เอาไปทำร้อน แต่เราชอบแบบสดมากกว่าเนาะ เราก็จะเติมเกลือค่ะ ประมาณนี้ อันนี้ก็ชิมรสเนาะ แล้ว <laughs> ความเค็มความอะไรเงี้ย แล้วแต่เรา บอกไม่ถูกเลยว่าแบบลิ้นคนไม่เหมือนกันนะ เรื่องของเรื่องเนาะ โอเคเนาะ นี่ ไอ้ทำนี่ก็ในสไตล์ของเรานั่นแหละจ้ะ ไป ทำสลัดต่อค่ะ จ้ะ อาหารส่วนใหญ่ของอาหารอาหรับเนาะ ส่วนใหญ่นะ เขาก็จะมีเคียงด้วยสลัดเสมอๆ นะ ว้าว น่ากินมากจ้า อันนี้ข้าว เราใช้ข้าวของข้าวบาสมาติเนาะ เม็ดก็จะเป็นยาวๆ ร่วนๆ น่ากิน น่ากินจ้ะ จ้ะ เราตักข้าวประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะวางด้วยปลา มาแล้วจ้า ปลามัจบูสจ้ะวันนี้ เสร็จเรียบร้อยค่ะ มัจบูสปลา ข้าวหมกปลาของเราจ้ะ ค่ะ ประมาณนี้เลยเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามา บ๊ายบาย นี่ ของสองอย่างนี้คือไม่ลืมจ้ะ ซาลซ่า ซาลาต้าเนาะ ทานคู่กัน เรียบร้อยจ้า